เบิร์ดจุกทุกคนนะพี่น้องเนาะเตอนนี้เราบกำลังเดินทางไปคิวรถเมลสวมภาระเขตนะพี่น้องคิวรถเมลใต้เออสวมภาระเขตเว่งจันทร์พี่น้องเนาะตอนนี้เรากำลังแหลกเออเลิกเราพี่น้องเลิกเพราะมันแหลกแหลกอี่ยังเลิกจุ่มพี่นโอ้ยเลิกกินเลิกกินข้าวกินน้ำพี่น้องอยู่เากินข้าวกินน้ำเสียงเจ้าคือเป็นนี่อ้าวฮะ เชียงเจ้าคือเป็นจังซีมันยีมโพดเอาไว้โจากคนเท่านี้กินเขานี่มันก็ต้องมีการสั่งซันกันแน่นะพี่น้องๆโอ้ขันเขาก็มีการสั่งซันนี่ใช้หมดว่าเอาหัวกินน่ะพี่น้องน้ำมันกะบ่อยากขัดมาได้กินแต่เขามันก็ยีมชื้อๆพี่น้องโอ้ต้องสังซันเพิ่มความจำมะขี่กันน้ำเจ้าเจ้าเจ้าเอาเขานั่งอยู่นี่รถยังนี่อันโฆษณาเพิ่อนไหมรถทีตีนพี่น้องเลยโอ้ยว่าดิ้ดิษณาเอออ้รถเอาเขาสั่งยังใช่รถ แท็กรถแท็กซี่พี่น้องอย่าลืมเลยพี่น้องเด้อไปมาหาสู่ใส่บริการพระนําเพราะว่าพวกเกาคนพิการตาเนี่ยคักใส่บริการเพื่อนี่ถือว่าเพื่อนไปหอดชาวทหารในนครลวงเวยงจันทร์นี่เพรมีปัญหาพี่น้องเฉพาะนครลวงเวยงจันทร์เด้อถ้าแลือนครไก่ชอนเป็นไปพี่น้องเอ้ยมันเพื่อนเมืองที่อต่อหน้าเพิ่นอาจจะมีเด้นครไก่ชอนนครไก่ชอนเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่พี่น้องตอนนี้กำลังผลิตรถอยู่ ตอนนี้สิ่งที่มีอยู่ในนครไก่ชอนคือชามหล่อไปเนอะยังเป็นแท็กซี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมานครลุงวินจันเนาะบ่หารถบ่พอกะถ้าบ่มีรถนะพี่น้องเนาะก็ให้รถแอปติดต่อหาเบอร์นี่พี่น้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกสามหกสามแปดบ่แม่นให้เพิ่นโหลดแอปแอปย่างกวางครับ In In Driver โอ้ In Driver พี่น้องจะเป็นแอป In Driver เป็นรถแอปรถแท็กซี่นะฮะสามารถสร้งจองได้เลยสามารถสร้งจองได้เลยพี่น้องอยากไปใส่มาใส่นะคุณรุ่งจันไปต้องไปเที่ยวบ่อถัดหลวงประตูใส่ต่างๆนะพี่น้องเนาะว่ากันไปแมนอยากไปต้องไปเที่ยวกะเอ้าติดต่อห้าเพิ่อนพี่น้องเนาะมีบริการมากใหม่ไล่มองไล่บอลสอมพันธ์นะคุณรุ่งไม่ไปน้องเด้อโยไปพี่น้องไปไปเที่ยวน้ำกันดถ้าว่า โหลดบนฝอในแอปสต o ร์เนาะพิมสามารถพิม์ได้ทีอียังเกาะไเอ็อ d r และก็มียังอีกเกาะฮะ i v e ีไอโอเคประมาณนี้แหละพิมเข้าไปเลยพี่น้องแล้วก็โหลดมามพร้มีพลาดพี่น้องเนาะพี่ผมกลับไปอาจจะเห็นแล้วก็โหลดมาแล้วก็ติดตั้งเนาะติดตั้งแล้วก็สามารถไปเลือกบริการ่นใดมีรถจักรแน่รถแท็กซี่แน่ราคาต่อรองกันได้เ้อ รถจักเข้ากับสะดวกสบายบองนึงพี่น้องีเวลาขี่แป้งกับส้มบรรยากาศชอโซไปลำทางรถแท็กซี่ห้ากับนั่งแบบเบาะนุ่มๆเออพี่น้องครั้งแรกว่าเอาขี่แท็กซี่เนี่ยฮะครั้งแรกได้นอนในนครหลวงเนนาะโอ้ในนครหลวงครั้งแรกพี่น้องแต่ว่าในต่างประเทศหลายครั้งพอพุกขาดเป็นคนโลกต่างประเทศโยเทศได้ไหมลูกช่อปะจอนลูกช่อโยชอดใช่ชอดพูนชอดพี่ชอดสวัครหลวงพี่น้องพ่อพุกขาด อ้างตรงพี่น้องพ่อปุกานี่เป็นคนนะลูกชอดพี่น้องปุกาก็ได้ <Yeah. S 2> แต่ว,ว่าปุกาก็อยู on, ่โดนกะกับกับว่างมาพูด <c oughs> ลูกชอ่ออะไรพี่น้องเน, <c oughs> น,นก็พูดกันเอาอย่าเริ่ม oh, ก็แล้วก็แชื่ลูกช่อใช่แหละเดี๋ยวนี้ยังว่าทันเฝ้าอยู่เลยช่ออ๋ <c oughs> อช่อทั้งฟังเล่าแน่ฟังพี่เปินบ้บานแน่ใช้ <c oughs> พี่เปิลบ้านไทยโอ้ไทยพ่อปุกาเป็นคนจังเพื่อวารินจังหวัดอุบล ผ่านอะไเป็นคนสวรรค์เขตพี oh, ่น้องเลยแหวนสวรรค์นาเขตอย่าลืม <in> พี่น้องเนาะติดตามส่องบาต้าพิการขาชาแนลตาตาอยู่พิการขาชาแนลพี่น้องพิการตาตาพิการตาชาแนลเอาตาพิการตาชาแนลนี่เอาพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอเฮาตั้งแล้วก็อย่าลืมพี่น้องใส่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์เป็นประโยชน์ป้อมเพื่อเฮาใ่ได้พลาดคลิปใหม่จากช่องเฮาป้อม โดยและที่สําคัญเออเวลาพี่น้องมานครราชสีมาอากาศเชี่ยวปิพัทธการแชร์บริการทั้งรถแท็กซี่เฮาแน่บินมอเตอร์ไซค์เฮานําเออสนับสนุนคนเล่าขันบ่สนับสนุนกันเฮาสิไปสนับสนุนพายพี่น้องเลยเนาะแม่นเลยเอาไอ้โอ้ยเจ้าคือเล่าเฮ็ดเล่าได้เล่าใส่เล่าเจริญพี่น้องเลยสาธุเอาพี่น้องคลิปนี้กะอาชีพพี่น้องเฮาไปเลยนี่ตอนนี้เฮากำลังเดินทางไปขี่รถมีดสวุรนาครีดเวียงจันทร์ เออเออเออไปใช้ใตเนาะสิออกไต้ไตคิวรถใส่ไตห้องอาจจะลงไต้ลงหอดจารวนาเกตอาจจะเป็นมืออื่นนะพี่นหนองเนาะผมบอกกันอยู่ที่จารวนาเกตส่วนว่าผู้ขายใช่ไหเสียงเกาบอหรือว่าเสียงไม่บอมืออื่นผมบอกกันพี่นหนองเลยเออแต่ว่าตอนนี้ทำมาผู้ขายเป็นอย่างน้อบาต้นข้ามกระเสิริฐนี่เออเพราะเสียงเสียงไม่ไหมคือเพราะเสียงคือโครสุกเออมันเป็นอย่างไรอ๋อมันลองบอกให้ฟังเรื่องห้องเรื่องอือ่า จะมีการสังสั้นกันเล็กๆน้อยๆโอ้เล็กๆน้อยๆนี่ได้เล็กๆน้อยๆในกะมัดจะล่างเลยผู้ขานี่ถ้าเล็กๆน้อยๆเขาผู้ขาจะมันหาล่างเกินไปนะพี่น้องเนาะธรรมดาพี่น้องช่วยๆธรรมดาบานเท่าไหร่พี่น้องเนาะเขาเอิ่นว่าสนามชนุนสิ่งที่เราเห็ดเราได้เราใช้เราจะเลอศเบียร์ยังก่อจะดื่มเลยเบียร์เล้าเบียร์ยัง เบียร์คนยังเบียเหล้าเบียร์ของคนเหล้าคนจริงใจกินแ<อ>ยมไหลเมายยมนั่นพี่น้อง <c oughs> <c oughs> อ้าวฮอ้แล้วบบคิวสายใต้เนี่ยเจ้าว่ะตอนนี้กำลังเดินทางไกลสีหดกิ๊บสายใต้เลยพี่น้องเนาะอีก <c oughs> ประมาณว่าพอตระหนที่ขนาดเขาจะประกอบกันคิวสายใต้จอ <c oughs> อยาา่าเฝ้าเบิร์ดคลิปได้พี่น้องเด้อประกอบกันคิวสายใต้แล้วเขาตายคลิปอีกครั้งหนึ่งเจ้าเพื่อเป็นการให้พี่น้องเพิ่งว่าเอออันทางสองเัาไปคิวสายใต้หรืพี่น้องเลยผมมันว่าเมาเปลี่ยนแล้วมันลายพ่อแม่นพี่น้องเออผูเขาพวกใคยเมาเออ ยินงยำได้กับแซบนม่ตเบียนี่เอเอาผมบอกันคิดใจพี่น้องผมบอกกันในช่วงต่อไปเพี่น้องคือว่าอันนี้เนาะจ่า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 ผมบอกันคิดใจพี่น้องเอาเสื่อเาต่ออะไรหลอ